เหล็กที่ใช้กับโครงหลังคา ที่ผมจะทำนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม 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 สามหน้าตัด นะครับ ก็จะมีส่วนของเหล็ก อาเส นะครับ หรือจะเรียกว่าเหล็กรัดคอเสาก็ได้ แล้วก็จะมีจันทันนะครับ วิ่งตามหัวเสา ตรงนี้ แล้วก็จะมี แปรอยู่ข้างบนนะครับ เหล็กแปรอยู่ข้างบน อ่ะ อันนี้เราก็จะไปโหลด เหล็กเข้ามานะครับ ซึ่งเราจะเลือกเหล็กเนี่ยได้มาจากจะอยู่ในหมวดของ structure นะครับ beam นะครับ นะเขาก็จะมีให้เลือกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น เบื้องต้นมาให้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ไซส์นี้นะครับ ผมก็จะไปโหลดมา ผมจะโหลดเหล็กกล่องมาก่อนนะครับ ก็จะอยู่ใน ที่นี่นะครับ ที่เราเคย แนะนำไว้ที่เป็นเหล็กเสานะครับ จะอยู่ใน Library เดียวกันนะ Library แล้วก็ Thailand นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของ Structure Framing อยู่ใน Steel นะครับ Thailand แล้วก็ เป็น Rectangular ตัวนี้ครับ and Square Hollow Section ผมก็ Open ผมจะใช้ สอง ขนาดนะครับ ใช้เหล็กกล่อง สาม นิ้วก็คือ เจ็ดสิบห้า คูณ สามสิบแปด คูณ สองจุดสาม ตัวนี้ แล้วก็ เหล็กกล่อง หนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบ คูณ สองจุดสาม ผมก็กด Control ค้างไว้เพื่อเลือก สองไซส์นี้เข้าไปนะครับ ผมก็กดโอเค อ่ะ มาแล้วนะครับ คราวนี้การใส่นะครับ ผมจะเริ่มจาก ใส่ อาเสเหล็กหรือรัดคอก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะไปที่เลเวลสอง ครับเลเวลสอง เราจะเห็นแค่นี้ ครับ คราวนี้จะใส่เราก็จะเลือกเหล็ก ซ้ายมือนะครับ ที่ผมเลือกขึ้นมาก็คือ เหล็กกล่อง ตัวนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่าเหล็กกล่องสามนิ้วกับเหล็กกล่องสี่นิ้วนะครับ ผมก็จะลากเลย นะครับ คลิกที่หัวเสา มาวาง ฝั่งหนึ่ง คลิก escape ออกหนึ่งครั้ง และคลิก ที่หัวเสา escape ออกหนึ่งครั้ง คลิกที่หัวเสา คลิกที่หัวเสาถึงหัวเสานะครับ คราวนี้ก็ไปดู สาม ดี ซิว่าอยู่ตรงไหน ครับผมก็ escape ออกสองครั้งนะครับหนึ่ง สอง นี่ก็คือเหล็ก รัดคอนะครับวางตรงตำแหน่งนี้ นะครับ นี่ คราวนี้เราจะใส่เหล็กที่เป็นอาเสและก็จันทันเอาขออภัยเหล็กที่เป็นจันทันแล้วก็แปรนะครับอันนี้ผมใส่จันทันก่อนผมจะวางจันทันเนี่ยตามแนวเสานะครับ แสดงว่าจันทันผมก็จะมีอยู่สามท่อน แนวนี้มาแนวนี้แนวนี้มาแนวนี้นะครับแนวนี้มาแนวนี้สามท่อน ครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ ถือว่าง่ายและก็เร็วนะครับ <coughs> มาที่ Structure เหมือนเดิมนะครับมาที่ Beam System ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็มาที่ Set ตัวนี้ Set Plane Work Plane ตัวนี้คลิก Set นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ Pick a Plane ตัวนี้ ครั้งแล้วกดโอเค ครับ ผมก็จะ เลือก plane นี้ครับชี้เข้ามานะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยน ให้เป็น ให้มองเป็นชัดเจนขึ้นนะครับ โดยเปลี่ยนที่ Visual Style ตรงนี้นะครับให้เป็น Hidden Line อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าผมก็ pick plane ใหม่ ผมก็จะเลือก plane นี้นะครับ ชี้เข้าไปนะครับเราจะเลือก plane ล่างมันมี plane ล่าง plane ข้าง plane บนนะครับเราเลือก plane ล่างชี้เข้าไปแล้วคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเรากดสีเขียวตัวนี้ข้างบนนะครับสีเขียว อย่างนี้ หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วมามีเครื่องหมายล็อกอยู่ซ้ายมือ อ่านะครับ ถ้าอ่าผมจะล็อกไว้นะครับมันจะมีล็อกกับไม่ล็อกอ่าล็อกไว้เดี๋ยวดูว่าล็อกจะเป็นยังไงนะครับเราชี้มาที่ ขอบมันจะมีไฮไลท์เส้นสีน้ำเงินขึ้นให้กดแท็บ จนกว่าจะเป็นเส้นรอบรูปอย่างนี้นะครับ ได้แล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นเครื่องหมายล็อก เครื่องหมายกุญแจกุญแจหมายถึงว่าถ้าเกิด ตัว หลังคาเนี่ย เปลี่ยนความยาวความกว้างไปเนี่ย ตัวเหล็กที่เราใส่ไว้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนตามความยาวความกว้างของหลังคานี้นะครับ ได้แล้ว คราวนี้ ต่อมาก็จะมา beam direction นะครับ direction ก็คือทิศทางการวางตัวของเหล็กเราจะวางทิศไหน จากหัวเสานี้ไปหัวเสานี้หรือจากหัวเสาฝั่งนี้ไปอีกฝั่งนี้นะครับตามแนวแกน x หรือแนวแกน y ก็ได้นะครับ direction คลิกนะครับ ผมอยากให้มันวิ่งตามแนวแกนนี้ นะครับ หรืออันนี้มีค่าเท่ากันแต่คนละฝั่งเฉยๆนะครับ คือจะให้เหล็กวางตามแนวเส้นขนานตัวนี้นะครับ อันนี้ เซตตัวนี้เสร็จแล้วมาดูที่ซ้ายมือครับ ซ้ายมือ เราจะใช้จันทันอยู่ สาม ชิ้น สาม อ่า สามท่อนนะครับ ผมก็จะเลือก Fix Number ให้เป็นเลข สาม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Beam Type ตรงนี้ ผมก็จะเลือกเป็นเหล็กกล่อง สี่ นิ้วนะครับ ก็คือเป็น เป็น tube rectangular ในหนึ่งร้อยคูณห้าสิบตัวนี้นะครับ แล้วผมก็กดเครื่องหมายถูก ตรงนี้นะครับ เลือกแล้วกดเครื่องหมายถูก ก็จะได้จันทันมานะครับ แต่อาจจะไม่ถูกตำแหน่ง เดี๋ยวพาปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นแป แปจะใช้ตัว C แต่ตัว C เนี่ยเรายังไม่เคย อ่า insert เข้ามานะครับ ก็เลือก beam เหมือนเดิมนะครับ beam แล้วก็โหลดเข้ามานะครับ เลือกเหล็กที่เคยค้างไว้ก็จะเข้ามา หน้าหน้าตำแหน่งเดิมนะครับ เข้ามาผ่านเดิม ก็จะเป็น structure framing เหมือนเดิม แต่มันจะอยู่ใน light gauge steel นะครับ อันนี้เป็น light gauge joint ตัวนี้นะครับ คลิกแล้วผมก็ open เลือกมา สมมติว่าเลือกตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็กดตกลงนะครับ ผมได้มาเป็น C อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาแก้ไขให้ให้สื่อความหมายมากกว่านี้นะครับ แต่เราเอามาทำเป็นจันทันอ่าทำเป็นแปรก่อนนะครับเข้ามาที่ structure เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ beam system นะครับ เลือก set work plane นะครับ แล้วก็ pick อ่าแล้วก็โอเค เราก็จะ pick plane ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เลือกเส้นสีเขียว แล้วก็เป็นรอบ ล็อกไว้นะครับ แล้วก็กดชี้แล้วก็กดแท็บนะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินโดยรอบนะครับโดยรอบ แล้วก็เปลี่ยน direction นะครับ ตรงนี้เขาจะวิ่งจากเสานี้มาเสานี้นะครับ ก็คลิกอันนี้ครับ คราวนี้แปเนี่ยจะให้เรียงกันห่างกันอยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แปจะตามแนวนี้ <coughs> จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ layout rule เนี่ยให้เป็น maximum spacing หรือ fixed distance ก็ได้ สมมติว่าผมเอา fixed distance ให้เป็นเรียงกันหนึ่งเมตรนะครับ เหล็กที่ใช้เป็นตัว C ตัวนี้ C หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกปึ๊บ ก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมา ก็อาจจะซ้อนทับกันอยู่ เดี๋ยวผมพาแก้ไขนะครับ ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ย ก็จะเหมือนเหล็กตัว C ของเราเลยนะครับ <coughs> เราก็ได้ครบแล้วเหลือจัด ให้มันถูกต้องแล้วก็ วาง <coughs> ให้ถูกตำแหน่งนะครับ <coughs> ต่อมา ก็จะมาที่ เลเวลสองนะครับ นี้ เส้นตัวนี้ยังเป็นเส้นที่ ไม่ละเอียดสามารถปรับความละเอียดได้อยู่ข้างๆ Visual Style นะครับซ้ายล่างตัวนี้ ก็จะเข้าทางซ้ายตัวนี้แล้วก็เป็นเป็นไฟล์นะครับความละเอียดเป็นไฟล์ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คราวนี้ ระยะการมองเห็นเนี่ยมันถูกบีบอัดไว้มันก็เลยเหมือนตัดเฉือนหายไปนะครับ เราก็จะปรับระยะการมองเห็นให้เป็นนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมาที่ซ้ายมือนะครับตัวนี้ คลิก Edit มาที่ ตัวนี้นะครับข้างบนตัวนี้ จะดูให้เข้าใจมากขึ้นคือมองตรงนี้ นะครับ สมมุติว่าเราทำอยู่เพลนเลขสอง ตรงนี้นะครับ ตัวเลขหนึ่งข้างบนเนี่ย รูป รูปงานของเราเนี่ยมันสูงกว่าเลขหนึ่งมันก็เลยถูกตัดออกไปดังนั้นเราต้องขยับเลขหนึ่ง ขึ้นนะครับต้องขยับขยับไปลองดูแล้วก็ขยับเลขสามลงเลขสี่ลงระดับที่สามระดับที่สี่ลงก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าผมขยับเป็นหนึ่งเมตรอันนี้เป็นอันนี้หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ขอบเขตบนอันนี้สักหนึ่งจุดสอง ดูอันนี้สัก ลบศูนย์จุดห้าก็พอ ลบศูนย์ จุดห้า แล้วก็ เรา apply ดู เราลืมนะครับ ลบศูนย์จุดห้า ผ่านก็จะเห็นทั้งหมด มาแล้วนะครับผมก็กด ตกลงนะครับ อันนี้จะเป็นหลังคา หลังคาบังไว้อยู่นะครับ ก็ เราก็ซ่อนไว้ก่อนก็ได้จะได้เห็นตัวเหล็กจริงๆนะครับก็คลิก แล้วก็ hide คลิกที่หลังคานะครับคลิกขวาแล้วก็ hide element นะครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมจะก็จะขยับตัวจันทันอย่างเดียวตัวแปรผมไม่ได้ขยับนะครับ คราวนี้ มีอยู่สามตัวนะครับผมจะขยับซ้ายกับขวาผมก็เลือก ตัวซ้าย กับ ตัวขวานะครับโดยการคลิกตัวซ้ายหนึ่งครั้งกด Ctrl ค้างคลิกตัวขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้จะต้องมาปลด pin จะสังเกตว่าถ้าคลิกก็จะมี pin pin ตัวนี้คือล็อกไม่ให้เคลื่อนตำแหน่งนะครับ ล็อกไม่ให้เคลื่อนตำแหน่งนะครับ คลิก ปุ๊บอย่างนี้แล้วมาที่สัญลักษณ์ pin ตัวนี้นะครับ unpin ออก ปุ๊บนะครับก็ un ออกแล้ว ก็ขยับได้ ก็คลิก ไปที่ตัวซ้ายแล้วก็ <coughs> ใช้คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนเมาส์ซ้ายไป จะใช้เมาส์ก็ได้นะครับ เลื่อนไปแล้วก็ซูมเข้าไปดูกึ่งกลางหรือยัง ตัวนี้จะใช้เมาส์ก็ได้ นะครับ นี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะได้ ตำแหน่งของจันทันมาถูกต้องแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปดู สาม ดี ว่าเป็นยังไง สาม ดี ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้แปผมเนี่ย ที่ผมเคยทำหลังคาไว้นะครับ ตัวเนี้ย จะสูงอยู่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ แปผมเนี่ย ซี สาม จะสูงประมาณ เจ็ดจุดห้า เซน ผมก็จะปรับ ไซส์ของแปตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกแปคลิกหนึ่งครั้งนะครับ กด Edit Type นี้นะครับ แล้วก็ Duplicate ขึ้นมา สมมติว่าเราพิมพ์เป็น แปเหล็ก แปเหล็ก C C อ่ะ เจ็ดสิบห้า คูณ สามสิบแปด คูณ สิบห้า ห้า คูณ หนึ่งจุดหก อย่างนี้ เราก็จะปรับไซส์เหล็กให้เป็นตามนี้นะครับ ก็ตกลง ความหนาเราอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สอง หนึ่งหก เดี๋ยวเราต้องมาดู D นะครับ D ตัวนี้คืออะไร ด้านหน้า ถ้าเราคลิกเข้าไปจะเห็นว่าระยะ D เนี่ย ระยะ D คือ ระยะนี้นะครับ ผมเป็น ศูนย์จุด หนึ่งห้า หนึ่งห้า ตัวนี้ ตัวนี้เป็นความกว้าง ศูนย์จุดสามแปด อันนี้ ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ดห้า อันนี้ คือตัวนี้นะครับ ก็ได้ตามตัวเลขนี้แล้วนะครับ ก็คือความสูงเนี่ย เจ็ดจุดห้า เซน ความกว้างเนี่ย สามจุดแปด เซน ความลึกตัวนี้คือ สิบ หนึ่งจุด สิบห้า เซน อ่า หนึ่งจุดห้า เซน โดยประมาณนะครับ ก็ กดตกลง โอเค โอเค ก็จะเล็กลงแล้วนะครับ คราวนี้จะแก้เพื่อนๆตามนะครับ แก้เพื่อนๆตาม ผมก็จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ เรามาชี้ที่หลังคานะครับ จะมีไฮไลท์เป็นเส้นปะโดยรอบอย่างนี้ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ สังเกตว่าซ้ายมือนี่จะเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกหน้าซ้ายมือเนี่ย information จะเป็นอย่างนี้อยู่ พอมาคลิกที่เส้นปะ สังเกตว่าซ้ายมือ information จะเปลี่ยนนะครับ เรามาที่ beam type ตัวเนี้ย คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาหาแปเหล็กที่เราสร้างตะกี้ แปเหล็ก ซี เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ คลิกปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ พอเปลี่ยนแล้วคราวนี้มันทับกันอยู่ จริงๆแปก็ต้องขี่เนาะ ผมก็จะเลือกนะครับ แปนะครับ โดยคลิกแปหนึ่งตัวนะครับ แล้วคลิกขวา แล้วก็เลือกที่ select all instance นะครับ ตัวนี้ visible in view คลิกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ แล้วให้เป็น bottom ครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ระคงหลังคาขึ้นมาแล้ว เหลือแต่ดันเสาให้มาตรงกับตัวจันทันนะครับ ตัวนี้ก็เซฟไปหน่อยนะครับ เซฟก่อนนะครับ ได้แล้ว อันนี้เราจะเอาเสาขึ้นมาแตะนะครับ วิธีง่ายๆนะครับทำคลิกเสาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกที่ Attach Top นะครับ คลิก แล้วก็มาคลิกที่จันทันนะครับ คลิกเสา คลิก Attach แล้วก็คลิกจันทัน คลิกเสา คลิก Attach แล้วก็จันทัน ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ขยับได้นะครับ ตัวรัดคอเราเนี่ยก็ขยับขึ้น ขยับขึ้นแบบนี้ได้แล้ว แล้วก็มาปรับไซส์ มาปรับระยะความสูงตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Z offset value ตัวนี้ value ตัวนี้ขึ้นมาสัก ผมก็ประมาณสัก ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ใช่ไหมอ่าใช่ โอเค เราก็จะได้โรงจอดรถมาแล้ว ตอนนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ มาดูแปลนชั้นหนึ่งก็จะพอได้แล้ว แปลนชั้นสองก็จะได้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ สาม ดี ออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้ เหลือแต่ใส่หลังคาให้ถูกต้อง แล้วก็เอารถมาวางนะครับ หลังคานะครับ ตอนนี้หลังคาจะที่เราสร้างขึ้นมาตอนนี้ มันจะเป็นหลังคาดัมมี่อยู่ แต่ที่เราจะใช้จริงๆ เราจะไม่ได้ใช้ดัมมี่นะครับ เราจะใช้เป็นหลังคาจริง ก็ผมจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ อ่า เราคลิกหลังคา แล้วก็มาเลือกที่ ตัววงล้อมุม มุมมองด้านบน ให้คลิกคำว่าไลท์นะครับ หนึ่งครั้ง ปึ๊บ ก็จะได้มุมมองนี้ออกมานะครับ แล้วผมกด Copy นะครับ <coughs> กด Copy ตัวนี้ แล้วผมก็เลื่อนออกมาหนึ่งครั้งครับ ยกขึ้นนะคลิกยกขึ้น อย่างนี้นะครับ คือผมจะคัดลอกนั่นเองนะครับ คัดลอกตัวนี้ก็ได้ตัวคัดลอกขึ้นมา แล้วผมก็จะ edit type แล้วก็ duplicate ขึ้นมานะครับ ให้เป็น metal sheet เข้าชีต ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดสาม มิล จุดสาม mm มิลลิเมตร โอเคนะครับ เราก็เข้ามาปรับความหนาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ครับ อย่างนี้ ก็กดตกลง โอเค กด โอเค อ่า เมื่อกี้เป็น อ่า มิล โอเค ก็จะได้นี่ข้างบนนะครับ ก็จะได้แล้ว คราวนี้ผมก็จะเอารถมาใส่ มาวางในนี้นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลด ผมก็ไป search อ่า Google นะครับ เข้ามาที่ Google แล้วผมก็จะพิมพ์คำว่า Car Revit ตัวนี้นะครับ Car Revit พิมพ์แล้วเราก็เลือกโหลดได้เลยว่าเราจะเอาลิงก์ไหนนะครับ ผมตอนนั้นผมไปโหลดตัวลิงก์นี้นะครับ เป็น เป็น อ่า ตัวนี้ครับ ขออภัย แหล่งโหลดโมเดลรถ อ่า คลิกขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้ครับ เขาก็จะให้มาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่า
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และมาพร้อมกับแอป YouTube Music
ก็ต้องฟังโฆษณาเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
สมัคร
ก็จะดาวน์โหลดนะครับ เราก็เลือกมาเลยว่าเราจะเอารถคันไหน ของผมเลือกเป็น บี เอ็ม ตัวนี้กับ Land Rover ตัวนี้นะครับ ก็เปิดเข้าไปนะครับ เข้าไป เขาก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับ บี เอ็ม ครับ Land Rover ตัวนี้สองตัวนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็จะอยู่นี่นะครับ ก็ดาวน์โหลดเข้าไป ดาวน์โหลด แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว Land Rover มาเหมือนกันนะครับ ก็ดาวน์โหลด ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดเช่นเดียวกัน แล้วก็ <coughs> ไปดูซิว่าตำแหน่งที่เราดาวน์โหลดลงมาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ของผมจะอยู่ ผมก็เปิดจากตรงนี้นะครับ ของผมจะอยู่นี่นะครับ Land Rover กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดทีละตัวแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ ดับเบิลคลิก บี เอ็ม ก่อน อ่า ของเขาเป็น สองพันสิบสอง เป็น สองพันยี่สิบสาม เขาจะอัปเดตโมเดลขึ้นมา ผมก็อัปเดตขึ้นมาเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ได้ บี เอ็ม มาแล้วนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ Load into project นี่ก็โหลดเลยคลิกครับหนึ่งครั้ง เขาก็จะมาวางตรงนี้ ตอนแรกอาจจะวางไม่เห็นก่อนนะครับ ก็วางไปก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่เห็น สาม ดี ก็ไม่เห็นนะครับ เรา Escape ออกสองครั้ง อันนี้ไม่เห็นเหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับ มันจะมีตัวที่ซ่อนหรือตัวที่แสดง ก็อยู่ที่หลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นสีแดงๆที่ถูกซ่อนไว้ แล้วก็คลิกครับ คลิก แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ unhide เป็น category โอเค แล้วก็คลิกหลอดไฟออก ได้แล้ว คราวนี้ผมก็จะไปเอาตัว Land Rover ผมมานะครับ ก็คลิก Land Rover แล้วก็คลิก ก็อัปเดต อ่า อัพ <coughs> ขึ้นมา ก็เหมือนเดิมครับ Load into project มาที่ Car Park ตัวนี้นะครับ ก็วางเหมือนเดิม จะไม่เห็นก็ดูใน สาม ดี ว่าเป็นยังไง Escape เข้ามาแล้ว ก็จัดระเบียบหน่อยนะครับ ก็มาที่ฟอนต์ตัวนี้ แล้วก็โยก โยก ทีนี้ก็โยกโยกหน่อยนะครับ มาดูที่ด้านด้านขวามือเป็นยังไงบ้าง ล้ำหน้าเกินไป ก็ดึงโยกได้เลย <coughs> move ได้เลยนะครับ ก็ move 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 อ่ะ move move ใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ move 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 ได้แล้ว แล้วก็ไปดู สาม ดี หมุน สาม ดี ดูเป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ภาพเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เซฟไว้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการถอดปริมาณนะครับ จัดภาพให้สวย แล้วก็นำไป render ในโปรแกรม Keyshot